วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนนะครับมาดูอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งวันนี้จะเป็นอาหารประจำของภาคกลางครับ สิ่งที่ผมเตรียมมานั่นก็คือต้มยำกุ้งนะครับ อาหารประเทศไทยหรืออาหารของภาคกลางเนี่ยต้มยำกุ้งจะเป็นเมนูของท็อป 10 มากที่สุดครับ แต่วันนี้จะมีเทคนิคง่ายๆ มาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรครับ เริ่มแรกนะครับ เติมน้ำไปก่อนนะครับ ระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดนะครับ เรามาเตรียมนะครับในเรื่องของเครื่องเทศและก็สมุนไพรต่างๆครับ ตัวแรกที่จะใช้นะครับนั่นก็คือตัวรากผักชี เอามาบุบนะครับ ใส่ลงไป ตัวตะไคร้นะครับ ตอนใส่เนี่ยจะใส่ 2 รอบนะครับ รอบแรกใส่เพื่อดับกลิ่นคาวของกุ้ง รอบที่ 2 เพื่อให้มันมีความหอมครับข่านะครับ เวลาใช้เนี่ยให้ใช้ตัวฝั่งแก่นะครับ เพราะมันจะมีกลิ่นที่เยอะ แล้วก็สามารถดับกลิ่นคาวได้ครับใบมะกรูดนะครับ เด็ดแกนกลางออกนะครับ ใส่ลงไปครับ เนื่องจากว่าเมนูวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ผงซุปต่างๆ ลงไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะเลือกหอมแดงเพิ่มขึ้นมา เนื่องจากว่าตัวหอมแดงนะครับ มันจะมีอูมามินะครับ เวลาใส่ไปแล้วมันจะทำให้ตัวน้ำซุปหรือตัวต้มยำกุ้งเนี่ยอร่อยขึ้นแล้วก็นัวขึ้น ก็จะมีความหวานนะครับอยู่ในตัวอยู่แล้ว เมื่อต้มไปนะครับ เมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่เห็ดลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเห็ดเองเนี่ยมันจะสุกยากกว่ากุ้ง เมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ปรุงนะครับตัวน้ำปลานะครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นให้ใส่กุ้งลงไป กุ้งนะครับ เรานำไปล้างนะครับ ปอกเปลือกผ่าหลังนะครับ แนะนำนะครับนิดนึง เมื่อเราใส่กุ้งไปแล้วเนี่ยอย่าไปคนนะครับ เพราะเวลาคนเนี่ยกลิ่นกุ้งมันจะคาวครับ เมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวกุ้งก็เริ่มสุกนะครับ เคล็ดลับอีกนิดนึงตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะนำมากินนะครับ ให้ปิดไฟนะครับ ให้เรามาปรุงกับน้ำมะนาวครับทำไมถึงใส่น้ำมะนาวตอนปิดไฟเพื่อไม่ให้มันขมครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่ภาชนะหรือใส่ชามของเราได้เลยครับ ได้กลิ่นหอมกันไหมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงความเผ็ดนะครับ โดยการใส่พริกเพิ่มนะครับ พริกนะครับสามารถเอามาหั่นนะครับ หรือเอาไปสับนะครับ หรือเอาไปโขลกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผักชีและต้นหอมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูต้มยำกุ้งน้ำใสครับสำหรับผู้ป่วยท่านใดนะครับที่มีความกังวลว่าจะทานตัวต้มยำกุ้งน้ำข้นได้หรือเปล่านะครับ จริงๆเราสามารถทานได้ครับ เพียงแค่ท่านใช้กูซาน่า SR Triple Care ครับ เป็นอาหารทดแทนหรืออาหารระหว่างมื้อสูตรครบถ้วน ผสมใยอาหาร ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ หลังจากนั้นก็เติมลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเติมนมลงไปเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกท่านนะครับปิดไฟได้เลย เพราะถ้าหากว่ายังต้มอยู่นะครับ ก็จะทำให้ตัวกูซาน่านะครับแตกตัว แล้วเดี๋ยวจะไม่อร่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นที่เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์กูซาน่าครับ ผ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้กับเมนูอาหารคาว เรามาดูเมนูขนมหวานกันบ้างครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถทานอะไรได้บ้าง มีเทคนิคง่ายๆนิดเดียวครับ วัตถุดิบหาจากร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยก็ได้ ตัวแรกที่จะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือตัวลอดช่องนะครับ ซึ่งปกติเรารู้กันอยู่แล้วว่าตัวลอดช่องเนี่ยหวานมากแล้วก็มันมากนะครับ เคล็ดลับของเราอยู่ตรงนี้ครับ เทน้ำกะทิทิ้งครับ ผ่านน้ำร้อนเพื่อล้างตัวน้ำตาล แล้วก็ตัวน้ำเชื่อมแล้วก็กะทิออกครับ ก็นำมาเทใส่ถ้วยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาชงกูซาน่านะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้แทนน้ำกะทิครับ กูซาน่าที่เราใช้นะครับ ก็ตักผงมานะครับ 5 ช้อน ผมจะเติมน้ำไปเพียงแค่ 100 ml นะครับ เพื่อจะได้ความเข้มข้น แล้วก็ทำให้ยังมีความหวานและก็อร่อยขึ้นนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ น้ำที่ใช้ชงวันนี้นะครับ เราใช้น้ำอุณหภูมิปกติเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกูซาน่านะครับสามารถละลายได้ง่าย หรือหากใครไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถเอาไปเชคกับน้ำแข็ง หรือในน้ำเย็นเลยก็ได้ครับ เมื่อเราชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเติมตัวนมกูซาน่าได้เลยครับ เติมน้ำแข็งนะครับลงไปได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูลอดช่องใส่นมกูซาน่าครับ เห็นไหมครับว่าจากวัตถุดิบที่เราหาซื้อกันได้ง่ายเนี่ยก็สามารถทำมาเป็นเมนูอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ครับ